ถ้าไม่ลองก้าว เราก็จะไม่มีวันรู้เลยว่า หนทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไร บางสิ่ง ความสำเร็จ เริ่มจากการตัดสินใจที่จะลงมือทำ ถึงแม้เข็มนาฬิกา มันจะวนกลับมาที่เก่า แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าวันเก่าๆมันจะกลับมาเหมือนเดิม ทริปนี้ All Story VAR จะพาทุกคนไปรู้จักกับวัดทุ่งศรีเมือง วัดที่มีความเก่าแก่ และโดดเด่นด้วยหอพระไตรปิฎกกลางน้ำ หอพระพุทธบาท และชมภาพเขียนศิลปะยุครัตนโกสินทร์ของจังหวัดอุบลราชธานี เป็นจังหวัดที่เต็มไปด้วยวัฒนธรรมและวัดวาอารามอันเก่าแก่ ที่สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อและแรงศรัทธาที่มีต่อพระพุทธศาสนาได้เป็นอย่างดี อุบลราชธานีเป็นอีกหนึ่งจังหวัดใหญ่ทางภาคอีสาน ที่มีสถานที่ท่องเที่ยวและประเพณีที่ดีงามมากมาย ก่อนที่จะพาทุกคนไปรู้จักวัดทุ่งศรีเมือง ก็อยากจะพาทุกท่านไปกราบสักการะ อีกหนึ่งสถานที่ที่เป็นศูนย์รวมใจของชาวจังหวัดอุบลราชธานี นั่นก็คือศาลหลักเมืองอุบลราชธานี ที่นักท่องเที่ยวและจังหวัดใกล้เคียงที่เดินทางมาท่องเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานี ต่างก็เดินทางมากราบไหว้สักการะ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตและการเดินทางท่องเที่ยว ศาลหลักเมือง ได้เริ่มก่อสร้างเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า และได้เปิดศาลอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ซึ่งในพิธีเปิดนั้น มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ เก้า และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเป็นประธานในพิธีเปิด โดยศาลหลักเมืองแห่งนี้ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของทุ่งศรีเมือง โดยภายในศาลหลักเมืองจะมีเสาหลักเมืองที่ทำมาจากไม้ราชพฤกษ์ทรงยอดบัวตูม ผูกด้วยผ้าหลากสี และมีการปิดทองสวยงาม ซึ่งแสดงถึงความงดงามและความเจริญรุ่งเรือง และใกล้ๆกับศาลหลักเมืองก็ยังมีพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติอุบลราชธานี ที่กรมศิลปากรตั้งขึ้นที่ศาลากลางหลังเดิม เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ โบราณคดี ศิลปะวัฒนธรรม หัตถกรรม และพระพุทธศาสนาการปกครองของจังหวัดอุบลราชธานี วัดทุ่งศรีเมือง วัดทุ่งศรีเมืองนั้นตั้งอยู่ในตัวเมืองอุบลราชธานี ซึ่งก็ไม่ไกลจากศาลหลักเมือง เป็นวัดเก่าแก่ ที่สร้างขึ้นในปีพศ สองพันสามร้อยแปดสิบห้า ในยุคสมัยรัชกาลที่สาม โดยเจ้าคุณอริยวงศาจารย์ญาณวิมลอุบลสังฆปโมกข์ ซึ่งเป็นเจ้าคณะเมืองอุบลราชธานีในสมัยนั้น ได้มีการสร้างพระอุโบสถ หรือหอพระพุทธบาทขึ้น เพื่อประดิษฐานพระพุทธบาทจำลอง รวมถึงสร้างหอพระไตรปิฎกกลางน้ำ เพื่อเป็นที่เก็บรักษาพระไตรปิฎกและเอกสารสำคัญเอาไว้ พระอุโบสถหรือหอพระพุทธบาท เป็นหนึ่งในสถาปัตยกรรมยุคแรกๆของอีสานที่ได้รับอิทธิพลศิลปะมาจากภาคกลาง มีลักษณะเป็นอาคารผนังสูง หลังคาทรงไทยศิลปะเวียงจันทร์ เครื่องบนเป็นเครื่องลำยอง มีช่อฟ้าใบระกาหางหงส์นาคสะดุ้ง ความกว้าง หก เมตร ยาว สิบสาม เมตร ด้านในเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธบาทจำลองจากวัดสระเกศราชวรมหาวิหาร นอกจากนี้ยังเป็นที่ประดิษฐานพระเจ้าใหญ่องค์เงินพระพุทธรูปปางมารวิชัย ซึ่งเป็นพระประธานคู่กับพระพุทธบาทจำลองภายในหอพระพุทธบาท สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งในหอพระพุทธบาทคือ ภาพจิตรกรรมฝาผนัง ซึ่งได้บอกเล่าเกี่ยวกับพุทธประวัติ นิทานชาดก รวมถึงวิถีชีวิตของชาวบ้าน ถิ่นอีสาน และผู้คนที่อาศัยอยู่ในรั้วในวังในสมัยรัชกาลที่สาม ภาพอาคารบ้านเรือน สถาปัตยกรรมที่ได้รับอิทธิพลจากศิลปะจีนในสมัยรัตนโกสินทร์ หอไตรกลางน้ำ หรือหอพระไตรปิฎกกลางน้ำ เป็นสถาปัตยกรรมที่ผสมผสานระหว่างศิลปะไทยลาวและพม่า โดยเรือนสร้างแบบเรือนไทยภาคกลาง ยกใต้ถุนสูง หลังคาจั่ว ศิลปะไทยผสมพม่า มีช่อฟ้าใบระกานาคสะดุ้งและหางหงส์ ลวดลายแกะสลักบนหน้าบันทั้งสองด้านเป็นศิลปะแบบลาว ซึ่งเป็นฝีมือช่างหลวงจากเวียงจันทร์ ด้านในเป็นที่เก็บรักษาพระไตรปิฎก ปรัชญาพื้นบ้าน รวมถึงตำราต่างๆอีกมากมาย สำหรับใครที่มาเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานี ก็อย่าลืมแวะมากราบไหว้สักการะบูชาศาลหลักเมือง และเยี่ยมชมทำบุญไหว้พระที่วัดทุ่งศรีเมือง เพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตและการเดินทางท่องเที่ยวกันนะครับ